ครับสำหรับ อี พี นี้เราจะพามาดูกล้วยกันนะครับ อันนี้เป็นแมวที่ติดตามตลอดนะครับ จะไปไหนเขาจะไปตลอดเขาชื่อแพนด้าครับผมอ่ะเข้าเรื่องเลย เรามาดูกล้วยกันดีกว่า วันนี้เราพามาดูกล้วยนะครับ เขาเรียกว่ากล้วยนมสวรรค์นะครับผม อันนี้เครือใหญ่มากหรือ บางที่เขาจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ จะมีกล้วยลังกาก็ได้ นมสวรรค์ก็ได้นะครับผม แล้วแต่พื้นที่จะเรียกแต่แถวนี้เขาเรียกว่ากล้วยนมสวรรค์นะครับผม ลักษณะเครือเขาจะใหญ่มาก อันนี้นะครับหนึ่งเครือนะครับผม ใหญ่มาก นี่นะครับต้องใช้ถึงขนาดว่าต้องใช้ไม้ค้ำไว้นะครับผมไม่งั้นเขาจะล้ม เพราะต้นเขาสูงด้วยเราต้องใช้ไม้ค้ำตลอด ค้ำจากข้างล่างขึ้นไปเลยนะครับ เห็นไหมมันจะใหญ่มาก ถ้าไม่ค้ำนี่คือล้มโอกาสล้มแน่นอน ครับผม แล้วก็เราต้องดึงไว้ไม่ให้เขาล้ม วันนี้ก็เราจะมาตัดกันเหลืองแล้วครับข้างบนนู่นเหลืองแล้ว อ่าฮะ ก็เดี๋ยวเราตัดลงมาแล้วเรามาดูกันอีกทีว่าเครือเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะครับแล้วก็ไปผ่าแบ่งหวีดูว่าจะได้จำนวนหวีกี่หวีนะครับอันนี้เป็นกล้วยนมสวรรค์นะครับหรือว่ากล้วยลังกา โอเคครับเดี๋ยวเราตัดลงมาดูกันเลยนะครับผม ใหญ่มากครับ เอาลงมาแล้วนะครับหนึ่ง เครือใหญ่มาก รับหนักมากครับตอนนี้เราเอามาตั้งดูเนาะต้องตั้งตรงนี้เวลาตัด แบ่งเป็นหวีครับเพราะถ้าตัดจากข้างบนออกตัดยากมาก เมื่อกี้หล่นมา ชำรุดนิดหน่อยปลายแตกรับเกือบไม่ทันนะครับผม น่าจะได้อยู่ อันนี้เราก็ต้องอ่าหั่นให้เป็นหวีๆนะครับ ต้องผ่าจากตรงช่วง ท้ายหวีก่อนนะครับซึ่งหัวหวีผ่าไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะผ่าจะผ่ายากไหมครับผม ครับเราจะเริ่มเซาะจากตรงท้าย ท้ายหวีครับเซาะเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะถ้าเราเซาะจากข้างบนอ่ะมันจะเซาะไม่ได้ มันเพราะหวีมันแน่นมากอ่ะอันนี้ได้มาอีกหนึ่งอันเห็นปะเราจะเซาะง่ายขึ้นเนาะ แล้วเราก็สลับเซาะไปเรื่อยๆนะครับเห็นปะเราจะมีเห็นช่องตูดวิธีการเซาะ อันนี้เราก็เซาะช่องนี้ ระวังหน่อยนะครับเพราะมีดถ้าเกิดเราไปทิ่มโดนลูกกล้วยมันจะเป็นตำหนิ จะเป็นแผล เนี่ยค่อยๆเซาะจน ครบทั้งหวี ทั้งเครือเลย จะลั่นออกมาเลยเห็นไหมครับจะออกง่ายขึ้นกว่าเดิม เราก็สลับไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ จะง่ายต่อการถ้าเราไปงัดทาง หัวเครือมันจะยากสามแล้วครับสี่แล้วตอนนี้ เนี่ยเห็นไหมช่องว่างมันจะมีเห็นช่องว่างได้ชัดเจนในการสลับฟันปลากันนะครับเราก็สลับตัดอย่างเงี้ยมันจะได้ถ้าเราไปตัดเฉือนตรงเนี้ยปุ๊บอะ พอเราเอาไปวางอะกล้วยจะมันก็จะหล่นได้ง่ายเนาะ อย่างเงี้ยจะง่ายกว่า วิธีการง่ายๆเลยครับตัดกล้วย ของสวนเรานะแต่ไม่ทราบว่าสวนอื่นเขาจะตัดกันยังไง พอตัดอย่างเงี้ยเออผมว่าโอเคมันมันมันได้ดีกว่าเห็นไหมครับ แน่นมากแต่ละหวี อ่าแหละเดี๋ยวเรามานับดูเราก็จะหมุนข้างไปเรื่อยๆมันจะสลับฟันปลากันเห็นไหมครับ อันนี้มันจะสลับกัน มันก็จะง่ายเนาะ เดี๋ยวเราดูกันเนี่ยเห็นปะเขาจะมีสลับตลอดชุบชุบเราก็จะตัดเราก็จะหมุนหมุนตัวกล้วยได้หมุนตัวเองก็ได้ มีดปลายแหลมหน่อย แต่ระวังมือระวังกล้วยด้วยนะครับไว้ไม่ให้เขาโดน เนี่ยค่อยๆหมุนทีละนิดทีละนิด นี่ ได้มาอีกเนี่ยแน่นมากเขา เขาเกาะกันอยู่ครับ เห็นปะโอ้โหเนี่ยเสียบเข้าไปนี่เลยครับแน่นมาก ได้มีหนึ่งหวีแต่ละหวีนี่คือแบบโอ้โหแน่นๆเลย ใครสนใจก็หากิ่งพันธุ์ปลูกได้นะครับหน่อเอาหน่อไปปลูกได้ นี่ ได้กี่หวีแล้วเนี่ยเยอะมากเห็นไหมออกมาเรื่อยๆครับ ครึ่งทางหรือยังไม่รู้น่าจะครึ่งทางแล้ว อ่าลองถ่ายดูข้างบนนี้ก่อนนะครับเห็นปะเยอะอันนี้ยังอยู่อีกเยอะนะครับเนี่ย เนี่ยวิธีการสลับไปเรื่อย คุ้มครับปลูก รสชาติรสชาติเขาจะเหมือนกับกล้วยหอม ผสมกับกล้วย กล้วยไข่นะ เดี๋ยวเราต้องทานตอนสุก วิธีการทานตอนสุกก็จะให้กล้วย งอมเลยนะครับผมอันนี้แน่นมาก เราก็จะสลับไปเรื่อยไปใกล้จะหมดแล้ว กี่หวีแล้วเนี่ย วิธีการจับมีดเราก็ระวังหน่อยนะครับเพราะมีดปลายแหลมระวังจะโดนมือด้วย เริ่มโคนและเริ่มจะ ตัดยากขึ้น เนี่ยเขาเกาะกันแน่นมาก ต้องคอยดึง เอาละใกล้แล้วอนุญาตมาข้างล่างก่อนเนาะเต็มแล้วข้างบน เครือหนึ่งเนาะทั้งหมดก็จะมี อันนี้เครือเครือหัวเลยนะครับ หัวเครือ เป็นหวีแรกเลยนะครับ ลักษณะลูกเขาก็จะสุกแล้ว ตอนนี้ก็เหลืองเนาะแต่ยังสุกไม่ครบ เนี่ยลูกจะอวบมากเมื่อเทียบเทียบกับมือคนนะลองเทียบกับมือคน แต่ลูกนี้จะเป็นแฝดอันนี้ก็แฝดเนาะ แล้วก็จะมีเขียวๆแฝดอีกตรงนี้ก็จะแฝด เนี่ยลักษณะลูกของเขานะครับคืออ่าหวีนึงเนี่ย จะมีอ่าสอง สี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสิบเก้าประมาณสิบเก้ายี่สิบลูกนะครับ ใหญ่มากหวีหนึ่งก็เครือหนึ่งก็จะมีทั้งหมดก็ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสามสิบสี่หวีนะครับสำหรับเครือหนึ่ง แล้วลูกนี่ก็คือใช้ได้เลย แต่แล้วหวีนี่แน่นมาก นี่หวีนี่ก็สวยนะครับเห็นปะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบ ยังต่ำเลยนะครับ ประมาณสิบเก้ายี่สิบลูกนะครับ ผมคือทุกทุกเครือทุกหวีเลย หางเครือ เนาะหวีเล็กหน่อยก็จะประมาณสิบห้าท้ายเลยก็คือประมาณสามสี่ลูกอะไรเงี้ยเราคือเราเก็บไปทานได้นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการหน่อนะครับหน่อเอาไว้ทำพันธุ์หรือว่าเอาไปปลูกไว้ทาน นะครับ รสชาติจะดีมาก ก็ เข้าไปดูได้ในเพจสวนศิลป์สุขดีครับผมจะมีเบอร์โทรแล้วก็มี หน่อจำหน่ายอยู่ บ้านเราก็จะมีกล้วยแปลกๆหลายชนิดอยู่เหมือนกันนะครับผมสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับ เยี่ยมชมกันในเพจสวนศิลป์สุขดีเนาะเดี๋ยว รสชาติเรามาดูตอนสุกกันอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับผมความเหลืองอร่ามของเขาจะประมาณไหนเนาะโอเคครับผม ครับจากวันที่เราตัดมานะครับผมตอนนี้เราเอามาบ่มไว้ได้ประมาณสักห้าวันนะครับผม เนี่ยพอบ่มเสร็จแล้วเขาจะเหลืองอร่ามสวยมากครับ นี่ครับความสวยของเขา ห้าวันครับที่เราบ่มไว้ นี่นะครับลักษณะที่เขาสุกแล้วพร้อมทานจะประมาณนี้ครับผม นี่แต่ละลูกแน่นมากอันนี้มันจะเป็น สีของเขาตอนที่เขาเป็นลูกอ่อนนะครับโดน โดนสะเก็ดโดนอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยครับ แต่สีก็สวยมากครับ กลิ่นจะหอมโชยมาอ่อนๆนะครับ อันนี้นะครับเป็นกล้วย นมสวรรค์ครับผมเดี๋ยวเรามาดูเนื้อในกันหน่อย นะครับผมว่าเนื้อในก็จะเป็นยังไงเอาหวีนี้แล้วกันเนาะ เด็ดกันสดๆ นี่ครับลักษณะของเนื้อในเขา อันนี้จะ นี่ลักษณะของเนื้อในอันนี้จะมีรอยช้ำนิดๆนะครับ เดี๋ยวเราลองกัดดูข้างในอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นยังไงรสชาติ หวาน รสชาติหวานครับ คล้ายๆกล้วย กล้วยหอมกับกล้วยไข่ผสมกันนะครับ นี่ครับ ลักษณะเนื้อในก็จะฉ่ำมากเลย ต้องมีปลูกติดไว้ที่บ้านสัก กอหนึ่งก็ยังดีนะครับ เอาไว้รับประทาน รสชาติอันหอมหวานของเขาครับผม อันนี้ ดูกันอีกที สวยมากครับผม โอเคครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ กล้วยนมสวรรค์ครับผม อี พี หน้าเราจะมีผลไม้อะไรมา ให้ติดตามอีก รอชมกันได้นะครับผม ขอบคุณครับ